อืมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ อ่าตอนนี้กำลังจะตามลูกๆเข้าไป ในดอยนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สามที่จะขึ้นไปตั้งไฟดักกวางซางเนาะ วันที่สามนี่หมายถึงครั้งที่สามนะครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากวันที่สองเนาะฝนตกครับโอ้พายุลูกใหม่เข้ามา ก็ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับหลายวันเลย อ่าพอพายุสลายแล้ว เนี่ยครับก็เผอิญวันนี้ผมติดงานเนาะ ก็เลยให้ลูกๆเข้าไปกับน้าก่อนนะครับ นี่เลิกงานมาตอนนี้กำลังมืดนะครับเนี่ยขับรถ กำลังจะตามลูกๆเข้าไปครับไปที่เดิมนะครับที่ตั้งเหมือนที่คลิปหนึ่งคลิปสองที่ดูกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวถึงจุดหมายเราไปดูกันครับว่าจะได้ กวางเยอะหรือเปล่านะครับวันนี้ แม่มาตั้งกวาง ปกลาบครัวมาตัวเนาะครับ <laughs> หืม อร่อย น้องออมนี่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 ครับนี่ครับ น้องออมเอาเลย
โอ้ ขอคือไอ้นี่ด
โอ้โห
ู
เอาจับเขามัน โอ้
ตอนนี้มันมาตัก
ได้เดี๋ยวพ่อจับเอง
ไอ้แม่ตัวใหญ่
ฮะ
เอามาให้ไอ้แม่แม่
นี่ ตัวใหญ่เอ้ยไม่กินข้าวอยู่ลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเราไปใส่ถังดีกว่า
เอาตับนี่นี่
ค่ะค่ะโอ้
ตับตับตับ
นั่น
ตับปิงตับตับปีกตับปีกมัน มันมาไปยืนรอรอที่มาหมดพี่
น้องขยับเข้ามา
แม่มาตะกับมันตะกับปีกมา
โอ้ยแล้วมังปีกมันจะขาดน้อง
หยิบมาตะค่ะ
อ่า อืม
เอามาใส่กระติกเลยพ่อ
อืม น้องขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาที่ไฟเนี่ย
เอาเอามาใส่กับ
เออตัวนี้เหมาะ พอเอาใส่ ของเร็ว นั่นนั่นนั่นบินมาตอมให้มันตัวแล้วครับนั่นนั่น อ่าคลิปนี้ผมก็อยากจะ บอกคุณผู้ชมนะครับว่า หลังจากที่มี คุณผู้ชมกับหรือ เอฟ ซี หลายคนนะครับมาคอมเมนต์เนาะว่าอยากได้ กวางซางจังเลยครับขายหรือเปล่าเนาะ เออผมก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า คือที่ผมมาหาเนี่ยไม่ได้หาเอาไว้ขายนะครับ <laughs> คือมาตั้งไฟนี่เอาจับกวางซางมากินอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิถีบ้านๆของของคนที่บ้านผมที่อำเภอเวียงแหงนะครับเนาะ ถึงเวลาถ้าฤดูกวางซางออกก็จะมาตั้งไฟดักนี่แหละครับ เอามากินเนาะมันเป็นอาหารตามฤดูกาล ของพื้นที่อยู่แล้วครับพื้นที่บ้านผมที่อำเภอเวียงแหงเนาะ เออบางครั้งผมก็ก็บอกโอ้จะบอกยังไงนะครับ <laughs> มีคุณผู้ชมมี เอฟ ซี หลายคนอยากได้เนาะคอมเมนต์มา ผมก็ผมก็นักใจ <laughs> ผมก็ ผมก็พูดยากนะครับเออ คืนไหนก็ได้บ่เยอะครับ คงบ่สามารถจะเอาขาย หรือส่งให้คุณผู้ชมได้นะครับ มาถ่ายนี่ก็ ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเออบ้านเฮาเมืองไทยเฮา ก็ยังมี นะครับมีแมลงมีอย่างแปลกๆความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่นะครับ เนาะจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ครับ เอ อย่างน้อยถ้ามีป่านะครับมีป่าอนุรักษ์ป่าก็มีบ้าน เฮือกวางอยู่อาศัยนะครับ
เอ้ยน้องน้องลูกลูกลูกบันได
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูครับ
ลูกบันได
เดี๋ยวเราไปดูเอ้ยไอ้ยังลูก
น้อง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 ใคร้ข้ามาอ่ะน้องข้า
โอ ยังเนี่ย
พ่อน้องข้ามาพ่อเอ๊ะ
<laughs> ฮะ
น้องข้าใส่มาอ่ะ
น้องทับใส่มันกะ
อืม
โอ้แม่งไม่ฝนไม่แดดรู้นี่ <laughs> โอ้ เกือบไปแล้วน้องนี่ดูฟันมันอืม
เขาดูฟังมันได้แล้วเหรอฮะ
เนี่ย เห็นไหมเห็นฟันมันไหม
เฮ้ย ฟังมาแหลมเหรอ
โอ้มันได้กัดเจ็บมากเลยเนี่ย
กับเต็มมากนะคะดูค่ะดูหน้าค่ะดูค่ะ
อ่า อืม
ฟังมาแหลมกับพ่อ
อ่าโอ้กัดเจ็บมากเลย มาแล้วอ่าโอ้กำลังบินอยู่ นั่นลงหรือยัง นี่ไง
นี่นี่นี่เอาก็มีเอง เอาก็มีเอาก็มีอ่ะ
นี่ยัง
พ่อพ่อเอาพ่อ
<laughs> กวางกี้ กี้กี้กี้
พ่อไม่ใช่นี่เอา
ไหน เอ้าเอาไปเลยเอาไปใส่ถังเลย
นี่นะ
โอ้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 สองตัวแล้วไอ้ลูกโอ้โอ้
จับไหม
โอเคนะ เดี๋ยวมาเอามานี่เดี๋ยวไปใส่ช่วยจับออก
ลงแล้วไอ้ลูกโอ้ยโอ้ยมาตัวแล้วโอ้นี่มาเยอะขนาดเลยครับเอา รอเนื่องกันไปเลย มีไหนแล้ว
ตัวอะไรอีกตัว
ไปไหนล่ะ
นู่นไงยังอยู่ยังไม่ลงมาลูก
อ้าว
ตาตา ตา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  มาเลย
ไหนดูหน่อยดูหน่อยโอ้ใช้ถุงมือดีมันจะได้บักเกี่ยวมือน้องเนาะ
อาเมดใส่ถุงมือไหมลูก
ไปเลยใส่ถังเลย
คนละข้างกัน
โอ้โห มีไหน
โอ้โหเร็วจริง
ไหนน้องออมเหยียบเละเรียบร้อย ไหน
แล้ว
เหยียบซะแล้วน้องออม
มันเข้าที่ทามาอ่ะ
เออมันเข้าเท้าพอดีเนาะ
ยังมาตายพ่อยังมาตาย
เออใส่เลย
ยังมาตายยังมาตาย
ค่ะ
นั่งนั่งเหยียบนี่แก้ว
อืมค่ะค่ะ อืม
พ่อวันนี้เยอะจัง
อ่าวันนี้เยอะมากเลย
วันนี้ไม่
วางล้อโอ้โห โอ้เยอะมากเลยครับ โอ้โห วันนี้ได้เยอะจริง แต่ส่วนมากเป็นตัวเมียไปเยอะนะครับ อ่าเนี่ยครับถ้าเป็นถ้าถ้า มาตั้งแล้วถ้าตัวเมียออกเยอะนี่ก็เนี่ยครับ ก็จะพอกันจะบามาตั้งแล้วนะครับ ปล่อยให้มันออกลูกออกหลานเนาะปีหน้าจะได้มีกวางมา มาตั้งเราจะได้เอามากินกันอีกเยอะๆทุกปีเนาะครับ ไป
พ่อพ่อมาเร็ว
ไหน
มาเร็ว
นี่ไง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 
นี่หลังนี่เลย
โอ้โห
เฮ้ยพ่อมาดิกันกวางไงก็ไม่รู้
ไหน
นี่
ไหน
นี่
ไม่ <laughs> มันใจ อันนี้มันแมงแมงบุญขี้ลูกแมงกุจี
เอ้า
กุจียักษ์ <laughs> เออแมงกุจีนี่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 โอ้วันนี้วัน
เอ้า เขาดู พ่อเขาเขาดูตอนนี้มั้งน่ะ
ฮะ
เขาดูตอนนี้มั้งน่ะเขามังเนี่ยเหมือนปี้เลยเนี่ยมังเนี่ยเหมือนแมงนั่งเลยอ่ะพ่อ
เออนี่นี่นี่ ค่ะโอ้โห โอ้วันนี้ฟ้าเปิดดีเนาะอาจจะได้เจอแมลงหลายอย่างหลายชนิดอยู่ครับ อ่าเมื่อกี้ก่อนนี่
พ่ออย่าบังค่ะ
อ่าเมื่อกี้ก็ เจออันเจอตัวนี้นี่นี่แมง แม่ฝนแม่แดดนะครับโอ้โหหนวดยาวมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกันแล้ว
แมงคอฮักเลยแบบแรกอะค่ะ
<laughs> อืมนี่
แกะให้มันออกสองชั้น
นี่ นี่
อันนี้อย่าง อ๋ออันนี้เป็นห้องว่า
แมงคอฮัก
แมงคอหักแมงคอแงกนี่
แมงก็แก๊ก
อ่านี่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 
แม่
นี่ถ้าเราเราเอามานอนหงายนะมันมันจะคอมันจะดีดพลิกตัวขึ้นมาได้นะครับ
พ่อ ป้าหางเลยอ่ะพ่อ
อืม
มันเขาเหมือนมีแฮงละ
<laughs> ยังน้องเจอแมงอย่างไรลูก
มาหู
<laughs> กวาง
กวางกวางกวาง
อันนี้เป็นกวาง
กวางน้อยกะ
กวางกวางครีมกวางครีมตัวเมียนี่นี่นี่ แต่นี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียเอาใช้มือน้องจะก่อน
ค่ะมันเป็นครีมแบบเนี้ยน้องเนี่ยเนี่ยมันแบบแบบเนี้ยเหมือนกันกันไกลไอ้แบบเนี้ย เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่า อืมเจอมาอีกแล้วแมงนูนคำ อ่านี่ครับ นี่ ห้องแมงนูนถ้าบ้านผมห้องแมงนูนคำครับ
แม่ไหนอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ้า เอาเลย เอาไปใส่ถังไว้ ฮะ วันนี้แมงจรมาเยอะครับเออเนาะ
อุ้ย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 พ่อเปิดให้หน่อย เปิดมาได้อะ
ไปตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าละไหนดูผลงานของลูกหน่อย โอ้เก็บแมงจรได้เยอะไหมโอ้โห นี่โอ้โห อ้าวได้
แล้วก็
ได้กวางมาก็มาแบ่งกันนะครับ
นับก่อนเลย
นี่
อืมไปเข้าไป
เดี๋ยวก่อน
อืมอืม
เออเดี๋ยวก่อนหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเอาคนก่อนคนกลางก่อน
อืม
อย่างน้อยกวางไม่ได้ห้าตัว
อืม
เขาสูง
ข้าวส่ง
ห้าตัวอย่างน้อยห้าตัว
อืม
ไอ้หยัง
ลูกเบาลูกเบา
กวางเม็ด
อ
อย่างน้อยห้าตัว
ืม เอาทรงๆนี่พ่อขอเอาอุ๊บได้ก่อน
มาได้
ใครกิน
มาได้
นี่ยังไง
เดี๋ยว
หืม
น่า
มันอร่อยอ่ะเอาอุ๊บอ่ะเอาอุ๊บอ่ะ
เนาะ
อุ๊บกวางช้างอ่ะ
เอาหม้อหลวงลูกเบากำไว้กำกำถ้วยวานไว้ ครับ
นี่แหละครับกวางซาง อาหารป่าของกินตามฤดูกาลของบ้านที่เวียงแหงนะครับอ
ตัวแม่นักเลยื
ม ตัวแม่เริ่มนักแล้วนะครับ
ให้วันผู้เมน อ่าลูกบ่าวถือไว้กึ่งหนึ่ง
ถ้าตัวแม่เริ่มนักนี่ก็ ถึงเวลาก็บ่เอาละเนาะ ปล่อยให้มันได้แพร่พันธุ์ปีหน้าจะได้มาเอาใหม่ มันก็บ่ได้อร่อยเหมือน
ลูกกินก่อน
กวางมันก็บ่ได้ล้ำเหมือนจิ้นหมูจิ้นไก่จิ้นงัวควายเนาะ
มากินไหมจ๊ะ ไอ้หนูเอากับตัวชงไปห้าตัวแล้วก็ที่เหลือลุงกับอันพ่อวีแบ่งกันเนาะ
มันคือบ่ได้ครับปีไหนมีเตื้อ
ฮะเอาอยู่
กิน เป็น
ตัวมงตัวแม่ก็เอาไว้ลุงกับพ่อวีแบ่งกันนะจ๊ะ
ป่องปีป่องเดือนครับ นี่นี่นี่
อืมมันเก่งมันมันเก่งเนาะ
โอ้ได้นัก โอ้ได้นักขนาดเนาะ
อืม
ลูกบ่าวลูกสาวไหลเก็บ
นั่นแหละ
ไหลเก็บได้
ฮัลโหลฮัลลา
ให้ลูก เนี่ยไม่จอนฝีมือลูกอ่ะ
อืม
นี่พ่อคั่วแล้วเนี่ยโอ้
ยิง
โหเต็ม
เออน้องออมลงบ้านนะ
ยิง
เต็มจาน โอ้
เหมือนกัน คั่วเสร็จแล้ว
นอม
เหนือบ้านอ่ะ
ครับอยู่ตัวนาลา
กินไหม
อื โอ้เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดกับแก้ม
อย่างเดียวก่อนลูก
เยอะมากเลยโอเค สุดท้ายแล้วเนาะแบบได้ขึ้นไปเอาแล้วนะครับอืม คลิป แล้วเนี่ยคลิปเอากวางก็จบละ จะไปเอาแหมเกากับปีหน้าเนาะ
ครับ
ปีหน้าครับทำไมเพราะตอนนี้ตัวเมียมันออกเยอะแล้วครับอืม
เดี๋ยววันไหนมีก็กิน
เดี๋ยวมันแบบมีให้กิน <laughs> เก็บไว้ให้มันแพร่พันธุ์ปีหน้านะครับ
ครับ
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
แล้วกันใหม่ คลิปคลิปกวางนะพบกันใหม่ปีหน้าเลยนะครับ <laughs> ครับผม อ่า ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ